เป้าหมายเราคือคุณภาพความพอใจลูกค้าความสุขลูกค้า
ครับ
ยินดีที่จะช่วยแก้ปัญหา ยินดีที่จะเอาไปให้ลอง แล้วสินค้าเนี่ยลองได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร และไม่มีการกดดันลูกค้าว่าต้องซื้อ ถ้าเราไปซื้อสายที่นำเข้ามาผู้ผลิตที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่สามารถ
อืม
custom ให้เราได้ในที่เราต้องการ
<laughs> อ่าอ่า
แต่พอเป็น Life Audio เนี่ยคุณบอกมาเลย
รา custom
อ่าเรา custom ให้เอาคุณไปฟังนะครับ
ใช่
รับรองว่าไม่มีผิดหวังส่วนผสมของตัวนำที่หลากหลายขนาด
ครับผม อืม
ชนิดพวกนี้มีผลกับเสียงหมด และเราก็ mix พวกนี้ขึ้นมาจนเป็นสูตรที่เรารู้ รู้เรื่องหมดแล้วว่าคุณอยากได้เสียงไหนเราทำได้หมด
อืมอืม
ไม่ว่าจะคุณภาพเสียงหรือชิ้นงานต้องเนี้ยบเหมือนกันหมด ต้องใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมด
อืม
คือความพิเศษของ Life Audio พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือสายของเขาสามารถ ไปใส่ได้ทุกจุดใน system
แต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า ผมเป็นสื่อกลางที่จะทำสินค้าชิ้นนั้นน่ะ
ครับ
ออกมาให้มันดีที่สุดสำหรับลูกค้า ลองมาเปิดใจให้ผมเนี่ยเข้าไปช่วยดูให้
ครับ ครับ
ช่วยไปวิเคราะห์ให้ หรือเอาสินค้า Life Audio เนี่ยไปใส่ให้ เพื่อปลดปล่อยให้มันเป็นอิสระของมัน
อืม